สำหรับคลิปนี้นะคะพี่น้องจะมาเว้าเรื่อง บอกว่าเป็นข่าวดีก็แล้วกันนะคะพี่น้องข่าวดีมีลุ้นเออต้องว่าจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะเอามีลุ้นอีหยังนะคะพี่น้องก่อนอื่นกล่าวคำว่าสวัสดีกับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี สุผู้สุคน เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี หลาน้อยอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี เพชรแสงตะวัน Jo ทู นะคะพี่น้อง เป็นข่าวดีนะคะพี่น้องเออได้เห็นพ่อกานต์ชัยกับซ้อนุชนะคะพี่น้องเพิ่นได้มานั่งพูดคุยกัน และที่สำคัญก็คือซ้อนุชก็คือคนท้องนะคะพี่น้องคนท้องซ้อนุชนี่ก็ถือว่าเป็นเอ่อมีพ่อหัวหน้าวงแล้วก็ต้องมีแม่หัวหน้าวงถือว่าซ้อนุชคือแม่หัวหน้าวงเด้อพี่น้องเด้อหัวหน้าวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงแม่หัวหน้าวงสาวน้อยลำเพลินโชว์แม่หัวหน้าวงเออแม่หัวหน้ารถแห่สองหน่วยหน่วยลำเพลินหน่วยลำแพนนะคะพี่น้องเออต้องบอกว่าจังซั่นนะคะแล้วที่สำคัญก็คือเป็นแม่ทุกแนวล่ะพี่น้องและตอนนี้ก็กำลังท้องนะคะลูกคนที่สามนะคะพี่น้องถ้ารวมอีหลาน้อยเข้าไปต้องถือว่าเป็นลูกคนที่สี่นะคะแต่ว่าท้องเองนี่สามคนนะพี่น้องตอนนี้ก็มีแล้วก็คือลำเพลินกับลำแพนส่วนน้อง YouTube นี่คือชื่อเล่นเด้อพี่น้องเด้อได้ตั้งไว้แล้วนะคะตั้งไว้แล้วชื่อว่าน้อง YouTube ณขณะนี้ก็คือกำลังจะครบเก้าเดือนเต็มแล้วนะคะพี่น้องเดือนนี้คือเดือนพฤศจิกายนนะคะและที่สำคัญก็คือได้มื้อได้เว็นในการที่จะทำคลอดแล้วนะคะเพราะว่าบ่ได้รอให้ออกให้คลอดธรรมชาตินะคะถือว่าเป็นการที่สิผ่าคลอดนะคะพี่น้องได้มื้อได้เว็นแล้วนะคะนั่นก็คือวันที่เก้าธันวาคมหกเจ็ดที่สิฮอดนี่นะคะถือว่าเป็นมื้อสันวันดีนะคะแล้วก็มีเวลากำหนดไว้ก็คือเก้าโมงสามสิบเก้านาทีนะคะนี่คือเวลาที่เพิ่นกำหนดไว้แล้วนะคะพี่น้อง เก้าจุดสามเก้า น.และที่สำคัญก็คือทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งหมดทั้งมวลก็ต้องอยู่ที่ว่ารอว่าบอสโจหรือว่าพ่อโจนะคะพี่น้องพ่อหัวหน้าวงเพิ่นสิกลับมาได้ทันเวลาหรือไม่เวลาอาจสิมีการคลาดเคลื่อนได้นะคะพี่น้องไม่เกินสิบโมงประมาณนั้นนะคะนี่คือเอิ้นว่าถือว่าเป็นมื้อเป็นมื้อสันวันดีเป็นมื้อฤกษ์มื้อยามที่เพิ่นได้คัดเลือกแล้วเอาว่าเป็นมื้อที่สะดวกสุดละไปนะคะพี่น้องเนาะแล้วก็ที่สำคัญก็คือ และตอนนี้ก็ได้แลมองไปทางแม่ หัวหน้าวงหรือสอนุชนะคะพี่น้อง หน้าตาสดใสนับตั้งแต่ท้องน้อง YouTube มานะคะพี่น้องก็เห็นว่าช่วงที่แพ้นี่ ที่แพ้หนักก็เห็นจะเป็นน้อง YouTube นี่แล้วว่าสั้นสี่เดือนเต็มๆบ่ได้กินหยังเลยกินได้เล็กๆน้อยๆนะคะจนผอมนะคะนั่นก็คือเรื่องราวของการแพ้ท้องนะคะพี่น้อง ที่แพ้หลักๆก็มีน้องลำเพิ่นนะคะแต่น้องลำแพนว่าบ่แพ้มาเว้าสู่กันฟังตามที่เพิ่นโสกันนะคะพี่น้องแต่ว่ามีข่าวดีนะคะพี่น้อง ข่าวดีมีลุ้นตรงใดกำลังเท้าความอยู่ตอนนี้นะคะ ต้องบอกว่าตอนนี้นะคะมีสื่อเพิ่นจะเพิ่นจะเพิ่นบอกว่าจังซี่ เพิ่นบ่ทันได้ตั้งชื่อจริงพี่น้อง บ่ทันได้ตั้งชื่อจริงบ่รู้ว่าจะได้ชื่อหยังนะคะแต่เรื่องราวของทางโรงพยาบาลเนาะก็มีการมาการันตีจากช่อง YouTube คุณสอแล้วก็คุณหมอ อ่า คุณหมออีกผู้หนึ่งนะคะพี่น้องเพิ่นเองก็ได้มาลำดับว่าเรื่องราวของการคลอดที่เพิ่นสิมีหนังสือให้ในเวลาเท่านี้เท่านั้นควรจะเป็นชื่อขึ้นต้นด้วยอักษรใดยังไง นะคะอันนั้นคือเรื่องราวของตำรับตำรา แต่บัดนี้เพิ่นบอกว่าจังซี่ ในชื่อที่เพิ่นสิยกขึ้นมานี่เด้อพี่น้องเด้อฟังให้ดีมีรางวัลนะคะพี่น้อง พ่อการใช้นะคะพี่น้องเพิ่นได้ตั้งรางวัลไว้ หากว่าชื่อใด ที่ได้รับการประกวดเออชื่อใดที่ซ้อนุชเพิ่นเลือกนะคะพี่น้องลองเบิ่งลองเบิ่งนะคะ ถ้าหากว่าเพิ่นเลือก นะคะในการตั้งชื่อในครั้งนี้ให้ไปคอมเมนต์ลงใต้ช่องของพ่อการใช้ก็คือคลิปนี้ละนะคะพี่น้องคลิปที่เพิ่นได้เว้าถึงเรื่องราวของการสิตั้งชื่อน้องนี่ละนะคะ สำหรับน้อง YouTube นี่นะคะพี่น้องจะได้ชื่อว่าจังใด ให้เริ่มต้นที่พ่อกับแม่เป็นหลักว่าซั่นพ่อชื่อว่ายมนินทร์นะคะพี่น้อง ส่วนแม่นั่นก็ชื่อว่าอนงนุชอ่าผู้ใดอยากจะตั้งชื่อซอยกันลองระดม เข้ามานะคะพี่น้องระดมสมอง <laughs> เรื่องราวของการตั้งชื่อนะคะแล้วบัดนี้ก็มีน้องเอ่อมีพี่สาวชื่อว่าลำเพิ่นแล้วก็น้องลำแพนเออต้องบอกว่าพี่ลำเพิ่นแล้วก็พี่ลำแพน นะคะนี่คือชื่อจริงเลยเด้ลำเพิ่นลำแพนแม่นบ่ประมาณนั้นบ่คือจั่งใด ชื่ออีหลีชื่อจริงบ่รู้เอ๊ะหรือว่าจะเป็นชื่อจริงพี่น้องผู้ใดรู้คอมเมนต์เข้ามาให้ไอ้เป็นรับรู้นี่เด้อเอาเอาชื่อพ่อกับชื่อแม่เป็นหลักกันแล้วกันนะคะก็คือชื่อว่าอนงนุชและยมนินทร์นะคะพี่น้องผู้ใดอยากจะตั้งชื่อแบบใดลองคำนวณวิเคราะห์ออกมาเบิ่งน้อง YouTube สิชื่อว่าจังใด นะคะหรือจะไปเปิดตำรับตำราหาเทื่อชื่อนั่น ตรงประเด็นนะคะพี่น้องอ่าตรงจุดตรงใจ อ่าอยากจะได้ชื่อนี่ละละอ่า รู้สึกว่าเพิ่นมีรางวัลนั่นก็คือ เอาความรู้สึกของซ้อนุชเป็นหลักนะคะพี่น้อง เออ ว่าซ้อนุชเพิ่นมักชื่อใดนะคะ ผู้ใดคอมเมนต์เข้าไปเพิ่นก็สิได้ไปอ่านคอมเมนต์นะคะ ในระหว่างที่จะไปฮอดมื้อผ่าคลอดนะคะพี่น้อง ก็คือพ่อกานต์ชัยได้ประกาศไว้แล้วนะคะพี่น้องว่าจะตั้งรางวัลไว้ สามพัน คะแนนนะคะพี่น้อง ถ้าหากว่าชื่อได้รับการคัดเลือกนะคะ สามพัน คะแนนนี้ก็จะเป็นของเจ้าของชื่อนั่นไปนะคะ ต้องบอกว่าร่วมกันแสดงความยินดีล่วงหน้าไว้เลย บ่ว่าไผเด้อพี่น้องเด้อสามารถจะตั้งชื่อเข้าไปเพื่อร่วมสนุกนำกันนะคะ เรื่องราวเหล่านี้หากว่าเพิ่นหยิบเพิ่นจับเพิ่นเลือก ที่จะให้ไปเป็นชื่อลูกชายเพิ่นโอ้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็สิได้ว่าโอ้นี่ล่ะนี่ล่ะชื่อนี่ล่ะข้อยเป็นคนตั้งนะคะ แน่นอนที่สุดว่าซ้อนุชเพิ่นก็สิไปคัดไปเลือกด้วยตัวของเพิ่นเองนะคะ และบอกไว้อีกว่าบ่ให้มีสระเด้อพี่น้องเด้อ เออ ตรงนี้เพิ่นบอกว่าถ้ามีสระนี่รู้สึกว่ามันจะยุ่งยากอิหยังประมาณนั้นนะคะบ่ให้มีสระอะ เออบ่ให้มีสระอะสระหยังจังไดนี่ล่ะบ่ให้มีสระแล้วก็แล้วกัน เช่นพ่อ เอ่อการใช้แล้วซื้อว่าธนดล กะธนดลนี่จะบ่มีสระอะนะคะพี่น้องเอาเอาว่าบ่ให้มีสระอะก็แล้วกันนะคะพี่น้องตามนั้นนะคะพี่น้องหากท่านใดเข้ามารับชมได้ยินได้ฟังแล้วอยากจะร่วมสนุกอยากจะร่วมแสดงความคิดเห็นอยากจะร่วมแสดงให้ไปแสดงแจ้งชื่อแล้วพี่น้องเด้อเออถ้าอยากว่าแสดงความคิดเห็นให้ลงมาช่องนี้ได้นะคะใต้คลิปนี้เลยแต่ถ้าบอกว่าจะจะแจ้งแจ้งว่าควรจะให้น้อง YouTube ชื่อว่าจังไดให้ไปที่ช่องพ่อกานต์ชัยสิมีรางวัล สามพัน คะแนนนะคะพี่น้องตามนั้นขอบคุณสำหรับ สุผู้สุคนที่เขามารับชมนะคะพี่น้องอย่าลืมท่านใดที่บ่ทันได้กดติดตามฝากกดติดตามนำแน่นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำนะคะพี่น้องส่วนท้ายคลิปบอสโจกับวิลาน้อยได้ฝากช่องให้กับเอ็ดเพนขอบคุณในความกรุณาของศิลปินทั้งสองท่านนะคะเฮงๆปังๆสุผู้สุคนเชิญติดตามรับชมนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะอีหลาก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน เอ บี เจ ในเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่ด้วยจ้า
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน ค่ะ เอ บี ซี เอ บี จี โอ้ เอ บี จี ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ